สวัสดีครับพบกับผมดร. First Archery Clinic นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Equipment Inspection นะครับก็คือการตรวจอุปกรณ์ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าโอเค ตอนนี้นะครับผมอัดคลิปนี้เนี่ยเดือนสิงหานะครับซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วผมเพิ่งได้ไป อบรมแล้วก็ผ่านการสอบนะครับ เกี่ยวกับการเป็นผู้ตัดสินระดับเอเชียนะครับระดับภูมิภาคเอเชียนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า Continental Judge นะครับซึ่งตอนนี้โอเคก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมนะครับที่ ให้โอกาสผมได้ไปทดสอบนะครับความรู้แล้วก็สามารถสอบผ่านมาได้นะครับผมก็ หลังจาก นี้ผมก็จะนะครับช่วย ในเรื่องเกี่ยวกับการตัดสิน นะครับของสมาพันธ์ยิงธนูเอเชียนะครับก็คือ WA ก็คือ World Archery Asia นะครับ ก็ไหนๆไหนๆเราก็ได้ตรงนี้มาแล้วผมก็เลยทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับการ ตรวจอุปกรณ์แล้วกันเพื่อจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ท่าน ผู้ชมนะครับที่สนใจหรือคนที่ติดตามช anel ผมอยู่ นะครับเอามาเริ่มกันเลยแล้วกันผมขอแยกเป็นการตรวจอุปกรณ์ของประเภทคันธนูต่างๆก่อนนะครับในคลิปนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับ Recurve ก่อนแล้วกันนะครับ คันธนู Recurve ที่เรารู้จักกันนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าคันธนูโค้งกลับ นะครับทำไมมีอะไรบ้างลองมาดูนะครับส่วนประกอบของคันพื้นฐานนะครับจะมีตัว riser นะครับ ตัว riser ตัว limb นะครับสาย plunger นะครับ rest ตัว strap นะครับอันนี้ side rod อันนี้ long rod นะครับศูนย์ก็มีตัวทรายตัวศูนย์เล็งนะครับตัวการศูนย์ฐานศูนย์นะครับ ทีนี้ เวลาเราตรวจอุปกรณ์ ของเวลาเราแข่งเนี่ยเราพูดในนามของคนที่สนใจจะมายิงธนูเนาะพอคนที่สนใจก็ต้องรู้กันว่าโอเคประกอบด้วยอะไรบ้างและเมื่อเราเข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็จะต้องมีการตรวจ นะครับตัวอุปกรณ์ของนักกีฬา ทำไมต้องตรวจด้วยเพราะว่ากีฬายิงธนูนะครับสิ่งอย่างหนึ่งที่เราจะต้องดู ก็คือว่า อุปกรณ์เนี่ยจะต้องไม่ผิดกฎ ไม่ผิดกฎ พอไม่ผิดกฎแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเท่าเทียมกัน ผู้ตัดสินนะครับก็จะมีหน้าที่ทำให้เกมกีฬาของการยิงธนูเนี่ย มีความเท่าเทียมแล้วครับหรือแฟร์ที่สุด เขาไม่ได้ไปจับผิดหรือไปอะไรใครแต่คุณต้องอยู่ในกติกาเท่าเทียมกันหมดนะครับเพื่อความเสมอภาค ทีนี้มาดูแล้วกันเวลาเขาตรวจนะครับตรวจอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตรวจ ตัวคันธนู ตัวศูนย์หลักๆนะครับของ Recurve นะครับตัว rest นะครับตัวสาย นะครับตรวจลูกธนู นะครับ ตรวจ finger tab อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ไอ้น้องเซนนะครับ เข้ามา ช่วยอ่ะ เซนเป็นนักกีฬาถือคันธนูเข้ามานะครับ ตัวผู้ตัดสินเองนะครับเขาก็จะมาดูนะครับ เขาจะไม่ยุ่งกับคันธนูของนักกีฬาอยู่แล้วนะครับเวลาส่วนใหญ่ที่เขาตรวจนะครับ เซนเอาวางนี้ ผู้ตัดสินนะครับก็จะจับส่วนที่เป็น limb นะครับผู้ตัดสินเขาจะไม่ยุ่งกับคันเรานะครับเขาไม่มีสิทธิ์เขาไม่ใช่สิเขาไม่ควรจะยุ่งอยู่แล้ว การปรับแก้ต่างๆ หรือการตรวจนะครับ ถ้ามีการเตือนหรือมีการต้องปรับแก้ ทางผู้ตัดสินเขาจะแจ้งให้นักกีฬาหรือโค้ชเป็นคน แก้ไขนะครับ ให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับ สิ่งที่เขาจะดู อ่ะ สิ่งที่เขาจะดูนะครับ อย่างแรกเลย เขาจะดูก่อนว่าศูนย์ อ่ะเซนถือคันเซนหน่อยนะครับเขาจะดูว่าศูนย์ตัวศูนย์เล็งนะครับ ผิดกฎหรือไม่นะครับ ของ recurve ก็จะไม่มีห้ามใช้ ตัวขยายนะครับ หรือเป็นเลนส์ซูมอะไรต่างๆ อนุญาตให้แต่เป็น pin นะครับ แล้วส่วนของตัว housing นะครับ ตัวทรายตัวเนี้ยเขาจะไม่ให้เกิน 2 เซนนะครับ optic บางคนที่ใช้ optical นะครับ ตัวไฟเบอร์ ใยแก้วเนาะ ตัวนั้นนะครับ จะไม่ให้ยาวเกิน 2 เซนนะครับ ตัว house ตัวครอบก็คือ 2 เซนเหมือนกันนะครับ ตัว fiber optic ยาวในแนวตรงนะครับ ไม่เกิน 2 เซน อ่ะส่วนที่จะดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดูว่า อุปกรณ์นะครับมีการชำรุดหรืออะไร อะไรหรือไม่นะครับสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า อันนั้นก็ดูคร่าวๆดูแล้วนะครับ ดูตัว กล้องเข้ามาครับ เขาก็จะดูตัวนี้ตัว rest นะครับ ตัว rest ว่า จุดเนี้ยนะครับมันเกินออกมาจากตัวจุดหมุนของคันหรือ pressure point เนี่ยเกิน 4 เซนหรือไม่ นะครับผม แล้วก็มาดู ส่วนของ finger tab เนี่ยโค้ดอะไรไม่จับเนี่ยครับอ่ะ finger tab วางที่หน้าคันวางที่หน้าขาก่อนพักก่อน นะครับ มาตรวจตัว finger tab นะครับ finger tab ที่จะถูกไม่ผิดกติกาก็คือจะต้องไม่มีส่วนที่เป็นส่วนอุปกรณ์ช่วยดึงช่วยปล่อยนะครับ หรือช่วยลั่นเหมือน compound ตัวนั้นจะห้ามนะครับ แล้วก็จะต้องไม่มีการไปล็อกข้อมือข้อศอกข้อแขนอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อให้ข้อมือเป็นอิสระอันนั้นนะครับโอเค เพราะว่าต้องป้องกันการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ระหว่างนักกีฬา ทีนี้ส่วนจัดเองนะครับเขาจะไม่จับ tab อยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะให้นักกีฬาเนี่ย ถือให้ดูนะครับ แล้ว เราก็จะตรวจนะครับ จัดก็จะตรวจ อีกอันหนึ่งที่จะต้องตรวจก็คือตัวลูกธนู ลูกธนูเหมือนกันนะครับหยิบมาให้ดูจริงก็คือหยิบทุกลูกแหละครับเราก็จะไม่ส่วนจัดก็จะไม่จับอยู่แล้วเขาจะดูสิ่งที่ต้องดูก็คือ ลูกธนูไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีการแตกหักหรืออะไรแต่จริงๆจัดก็ไม่ค่อยดูหรอกครับตรงนั้นอ่ะมันเป็นหน้าที่ของนักกีฬาส่วนที่ดูหลักๆก็จะเป็นส่วนที่เป็นการเขียนลูกธนูเพราะว่ามันจะต้องเป็นตัวบ่งชี้ว่าลูกธนูนี้เป็นของนักกีฬาท่านนี้นะครับในกรณีที่ลูกหลุดลูก rebound หรือ ลูกมีความเสียหายอะไรทั้งนี้นะครับก็ต้องระบุตัวตนได้แค่นั้นเอง ในส่วนต่อไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวก damper อะไรพวกนี้นะครับผ่านหมด เราไม่มีข้อกำหนดอะไรอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ธนูนะครับจะต้องไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น แว่นตรงแว่นตานะครับของนักกีฬาก็จะต้องไม่มีเกี่ยวกับการอุปกรณ์ช่วยเล็งต่างๆนะครับมันพวก อิเล็กทรอนิกส์ห้ามเลย พูดง่ายๆเราห้ามเด็ดขาดถ้ามีข้อไหนที่เรา ไม่รู้นะครับอาจจะถามจัดก็ได้นะครับหรือ ไม่งั้นน่ะก่อนที่เราจะไปแข่งขันหรือ ร่วมการแข่งขันต่างๆนะครับให้ถามโค้ชหรือเข้าไปอ่านใน rulebook ซึ่งอยู่ในเว็บ World Archery นะครับผมตัวนี้จะอยู่ใน rulebook 3นะครับก็ ลองดูว่าเขาห้ามอะไรบ้างไม่ห้ามอะไรบ้าง นะที่เหลือก็คงไม่มีอะไรสุดท้ายแล้วก็ขอให้มีความสุขและสนุกกับการยิงนะครับอย่าลืมว่าการยิงธนูเป็นกีฬา ของสุภาพบุรุษ นะครับมีสุภาพสตรีด้วยเราจะให้เกียรติกันสังเกตดูว่าเวลาให้คะแนนนับคะแนนผู้ตัดสินเขาจะให้นักกีฬาเป็นผู้ลงคะแนนเองทำเองเพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์มาเป็นอันดับหนึ่ง การเซตคันก็เหมือนกันนะครับอย่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอย่าพยายามทำนะครับ อย่าให้มันเกิดปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาผู้ตัดสินเขาสั่งแก้ไข สั่งอะไร ก็ต้องทำตามแต่ถ้าไม่ทำตามคุณก็ไม่มีสิทธิ์ในการแข่งขันทั้งนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ กฎใหม่ที่เพิ่งมาปีนี้ก็คือว่าการตรวจอุปกรณ์ในเวลาการแข่งขันปกติเขาจะมีเวลาตรวจอุปกรณ์ให้นะครับช่วงก่อนแข่ง1ครั้งและนะครับทางกรรมการสามารถสุ่มตรวจได้ตลอดเวลาในระหว่างการแข่งขันนะครับ อีกกฎหนึ่งก็คือ หลังจากรอบเก็บคะแนนนะครับ นักกีฬา ที่ได้อันดับ1ถึงอันดับ8ต้อง ถูกตรวจ อุปกรณ์อีก1ครั้งนะครับอันนี้ในรอบ qualify รอบเก็บคะแนน หลังจากนั้นในรอบ ดวลบุคคลนะครับคนที่เข้ารอบ8คนหรือ1/4นะครับก็จะต้องถูกตรวจอุปกรณ์ ถ้ามีข้อความผิดนะครับหรือมีการแก้ไขหรือมีการละเมิดกฎ จะต้องถูก disqualify นะครับ ถือว่าคุณโกง คุณไม่แฟร์ กับนักกีฬาท่านอื่น โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเรามาพูดถึงคันธนูประเภทอื่นกัน โอเคครับ ถ้าวันงั้นวันนี้ สวัสดีครับ